ฮัลโหลสาวๆ หากใครมีปัญหาเหล่านี้
ตกขาว
คัน
หลวม
วัยทอง
หน้าอกหย่อนคล้อย
ฝ้า กระ มีกลิ่น
ตามพลอยมาเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ นารียาสมุนไพรมากสรรพคุณ ผลิตจากสมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะ ที่จะช่วยบำรุงภายในค่ะ ปรับฮอร์โมน ปรับสมดุลในร่างกายนะคะ และยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้กลับมาสดใส เรียบเนียน เลือดลมไหลเวียนดีด้วยค่ะช่วยกระตุ้นให้รากผมแข็งแรง ลดการขาดหลุดร่วงอีกด้วยฝ้าจากฮอร์โมนที่เคยเป็นก็จางลงไปเยอะเลยค่ะ จากที่เคยปวดประจำเดือนทุกเดือนนะคะ ก็ไม่ปวดอีกเลยพลอยทานเองนะคะ และยังแบ่งให้แม่ทานด้วย เพราะว่าแม่เข้าสู่ช่วงวัยทองแล้ว อาการวูบๆวาบๆนอนไม่หลับ อาการเหล่านี้คุณแม่บอกว่าดีขึ้นด้วยค่ะ ตั้งแต่ทานนารียามานะคะ แฟนกลับบ้านเร็ว แถมขยันมาก ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนอนเซ็กซี่แบบนี้อีกต่อไปแล้วค่ะพลอยทานเป็นประจำเลยนะคะ ทุกวันวันละ 2 เม็ดก่อนนอนค่ะ ลองทานกันดูนะคะ นารียา แล้วปัญหาของผู้หญิงต่างๆ จะหมดไป แถมชีวิตคู่รักก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ที่รัก
ไปก่อนนะคะ แฟนมาตาม